สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่จะมาทำลูกบอลยืดค่ะ แม่เห็นมีหลายๆคนทำนะ ก็เลยอยากทำมั่ง เดี๋ยวลองทำดูว่ามันเป็นยังไง มันจะยืดหรือเปล่านะคะ ส่วนผสมนะ แม่ใช้กาวขุ่นนะคะ ปริมาณตามต้องการนะ ก็ใส่ไปเลย หมดพอดีเลยกาวแม่ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแม่ไปเอามาเพิ่มอีก เรียบร้อยนะคะ ใส่กาวลงไปแล้วนะ ครั้งนี้แม่ก็ใช้สบู่ลักซ์ค่ะ ใส่สบู่ลักซ์ลงไป ประมาณเศษ1/3ของกาวนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ครั้งนี้แม่จะใช้สูตรเป็นน้ำยาล้างตา นี่ตัวนี้ออกตันนะคะ ครั้งที่แล้วที่แม่ใช้ออกตันน่ะ แม่เทเยอะพรวดลงไป แข็งไปหน่อยนึงนะคะ ครั้งนี้ก็ค่อยๆใส่นะแม่เห็นนะที่เขาทำกันใช่ไหมคะ เขาจะทำสไลม์นะ แล้วก็ใส่ไปในลูกโป่ง มันก็จะกลายเป็นบอลยืดนะ แม่เห็นแล้วล่ะ แม่ก็อยากทำ เดี๋ยวลองดูว่าบอลยืดของเราจะเป็นยังไงนะ คือถ้ามันโอเคนะคะ เดี๋ยวไว้ให้เฌอแตมเล่นด้วย เฌอแตมเล่นสไลม์ไม่ได้ แต่เล่นบอลยืดได้เนาะใกล้จะได้แล้วนะคะ เดี๋ยว เมื่อกี้นี้นะคะ แม่มีใส่ baby oil เพิ่มไปนะคะ เพราะว่าลืมใส่ baby oil แล้วก็ติดมือ ตอนนี้พอใส่ baby oil นะคะ แล้วก็นวดมาพักหนึ่งตอนนี้เนื้อได้ที่แล้วค่ะ เนื้อน่าเล่นมากเลยอ่ะ ดูเป็นอะไรเนี่ย วิปครีม แล้วก็ขาวปุยนุ่มเชียว แม่นวดอีกแป๊บนึงนะคะ ก้อนใหญ่เลยอ่ะ กาวตอนนี้กาวขุ่นแม่หมดเกลี้ยงเลยค่ะ จะทำต่อก็ต้อง โอ้ก็ต้องไปซื้อมาเพิ่มก่อน โอ้นุ่มฟูมากเลย เหมือนอะไรเนี่ย มา เหมือนเมอแรงเลยอะ โอ้มันน่าจะเป็นสลามเมอแรงเลยเนี่ย เนื้อดีมากค่ะ เนื้อดีถูกใจมากเลยอะขาวปุยฟูเลยค่ะ นุ่ม ยังไม่อยากเอาใส่ลูกโป่งเลยอะ อยากเล่นอะ เป็น slime ก็ฟูน่าเล่นมากค่ะ ทีนี้ แม่จะลองเอาใส่ลูกโป่งนะคะ วัสดุของเราก็คือนี่แม่มีลูกโป่งอยู่นะ แล้วก็นี้เป็นขวดนะคะ แม่ตัดขวดมานะ เอาแค่ตรงนี้ใช่ไหม เปิดฝา แล้วก็ปากขวดใส่ในลูกโป่งเลยค่ะ แม่ขอเอาเบบี้ออยล์ลองใส่ปากขวดเลยนะ กลัวจะติดค่ะ ให้ไหลลงไปง่ายๆ ตอนนี้ก็เต็มแล้วนะคะ ดูซิใส่ลงไปอีกได้แค่ไหนนะ แม่ลองใส่แค่นี้ก่อนนะลูกนี้ นี่เสร็จเรียบร้อยค่ะ บอลยืดของเฌอแตมนะ น่ารักมากเลยค่ะ บีบสนุกด้วยเป็นบอลยืดดูสิ นี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เนื้อ slime นี่ก็ถูกใจแม่นะคะ เป็นแบบว่าฟูนุ่มมาก เล่นสนุก บอลนี่ก็เล่นสนุกค่ะ นี่ เดี๋ยวเฌอแตมจะต้องสนุกแน่เลย เดี๋ยวแม่ให้เฌอแตมเล่น นี่ น้องๆก็ลองทำเล่นดูนะคะ เราเล่นแบบนี้นะ มือเราก็ไม่ได้จับ slime ด้วยนะ ไม่เสี่ยงต่ออาการแพ้อะไรนะคะ เล่นแบบนี้ก็ปลอดภัยดีค่ะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้ที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะ วันนี้แม่กับลูกบอลน้อยไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
กับค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะกับค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะ